안녕하세요 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมอยู่ๆก็เข้ามาเนาะก็เป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมและมีจี้มาอีกหนึ่งจี้ซึ่งคาดเดากันว่าจี้นี้จะเป็นจี้ประจำตัวของน้องตัวละครประจำเดือนธันวาคมอย่างน้องเจนัสนั่นเองซึ่งจี้นี้ก็จะมีชื่อว่าบัตรเชิญปาร์ตี้เพชรแดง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 เราก็จะได้จะได้เห็นความสามารถกันแล้วเนาะเพราะว่าจี้นี้เป็นจี้ทดลองมาก่อนใช่ไหม ไม่รู้มั่วนะครับผมจำไม่ได้หรอกอ่ะความสามารถนะครับผมก็เป็นบัตรเชิญปาร์ตี้ก็ต้องมีความสามารถของบัตรเชิญปาร์ตี้นะครับผมก็คือการตกแลนด์มาร์คของเรามีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียกศัตรูมายังแลนด์มาร์คนั้นแบบสุ่มหนึ่งคนความสามารถต่อไปนะครับผมเป็นความสามารถของเพจนะครับผมก็คือความสามารถในการป้องกัน debuff นะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอ่านี่ก็เป็นมาตรฐานเลยนะครับผมอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นความสามารถของแดงนะครับผม <laughs> ก็คือความสามารถในการป้องกันการขังกรงนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่ะสาสามารถกันได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตกเมืองขังกรง แค่นี้นะครับผมอ่าไม่สามารถป้องกันการแจ้งเตือน victory และโดนขังกรงได้เนาะอ่าก็ครบนะครับผมบัตรเชิญปาร์ตี้ เพชรแล้วก็แดงนะครับส่วนวิธีการหาของเรานะครับผมสามารถหาได้แบบยากๆเนาะจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมนะครับผม เอ่อหีบสมบัติ ยี่สิบห้า อันเลยเหรอคุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด อีเวนท์ที่แล้วอ่ะสิบห้าอันแต่เขาบอกกันว่าง่ายเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะเปิดเจอในแพ็คพันหรือว่าแพ็คซูเปอร์พรีเมียมนะครับผมแต่อันเนี้ย คิดว่า ลุงลืมไปแล้วอะว่าอีเวนต์แบบเนี้ยที่ให้หา A สี่ อันแล้วเอามาแลกเป็นแบบแรก หนึ่งถึงห้า อันเนี้ยแบบสุ่มอะ มันจะมี จี เอส อยู่ในแพ็คพรีเมียมหรือเปล่าแต่ที่จำได้ก็คือไม่มีนะครับผมแต่เรามีโอกาสเปิดมาแล้วได้ห้าอันถ้าเปิดมาได้ห้าอันห้าครั้งก็ปิดแล้วไง เออปิดแล้วหนึ่งจี้แต่มันจะเปิดมาห้าอันได้หรือเปล่าอันนี้ไม่มีโอกาสนะครับผมฝันไปเถอะเนาะอย่างมากสุดก็ได้สี่อันแหละอืม ก็ไม่ได้แย่นะ โอเคส่วนจี้อื่นนะครับผมก็จะมีจี้ หมวก super shield เหรอ เฮ้ย ลุงหาไปยังไงลุงลืมลุงยังไม่ได้หาเนาะแล้วก็มีหมัดนวมนะครับผม หุ่นไลกาหมัดนวมสับเปลี่ยนหุ่นไลกา อืมเอามาให้ใครอ่ะเอามาให้เดทเหรอ ใช่ไหมเอามาให้น้องเดทใช่ไหม แต่น้องเดทเล่นได้อยู่เหรอ น้องเดทเจอชุดของเจ้าคนนี้ไปอ่ะเล่นไม่ได้แล้วนะน้องเดทอ่ะ จะยังจะเล่นเหรออืมแล้วแต่เราเลยนะครับ <gasps> อันนี้แหละที่ลุงตามหามานานแสนนาน สกาย ราชาผู้ถูกเนรเทศ เพราะว่าสกายหลุมดำอ่ะไอหลุมดำตอนเนี้ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ละหรือว่าจะเป็นสกายอื่นๆ <laughs> มีสกายอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้แต่สกายไอ สกายราชาผู้ถูกเนรเทศเนี่ยก็คือตอนเนี้ยก็ยังมีตัวละครที่มันจะต้องวับไปวับมาเพื่อโจมตีเราอยู่ไงถ้าเกิดว่าเราใส่ราชาเนรเทศมาได้อะเราก็จะ กันไอ้พวกนั้นได้แล้วพอเราใส่ เอ่อแปนลอยสกายอะสกายแลนด์อะมันก็จะสามารถทำให้เราอะ warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้โดยที่ไม่ต้องเดินผ่านไอ้เจ้าอดูบิสอะเข้าใจปะเออก็เลยแบบอยากได้นะครับผม อ่าตอนนี้มีอยู่หนึ่งจี้ที่อยากได้เนาะจี้ใหม่ถามว่าอยากได้ไหมก็ กัน debuff ทุกคนคิดว่าไง ลุงทำไมลุงถึงคิดว่าน้องอดูบิสอะถ้าเกิดว่าเราใช้ดูดสีช่องหน้าหลังอะจะโหดกว่า แต่ในกรณีที่ศัตรูอยู่ในแถวอื่นเลยอะบัตรเชิญปาร์ตี้อะมันก็จะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆกับสุสานของเราเนี่ยเราก็โดนดักไปสุสานแล้วก็ดูดเนี่ยมันก็ บัตรเชิญปาร์ตี้ดีกว่าอะสรุป <laughs> คิดไปคิดมาถ้าเกิดว่าเรา ศัตรูอยู่บนเมืองของเราอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราไปตกที่เมืองนั้นอ่ะแล้วเราดูดอ่ะเออศัตรูมันก็อยู่ที่เดิมป่ะมันก็ไม่โดนดูดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้อ่ะมันก็สามารถเชิญมาตกได้ต่อเงี้ยอืมอันนี้นะครับผมจี้ที่น่าหาเป็นจี้ที่สอง หมวกล่ะ หมวก เอาตรงๆนะ ลุงอ่ะไม่ได้มีหมวกอาร์คชิลลุงก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ในทุกๆวันนี้ได้ จะเล่นยากเล่นง่ายลุงก็ยังเล่นได้โดยที่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าใครอ่ะไม่ได้มีหมวก จริงๆอ่ะตัวนี้มีความสามารถในการสร้างโล่อยู่แล้วใช่ไหม ถึงว่าแหละลุงไม่เคยคิดเลยว่าเอ๊ะ ไม่มีนี่ เออน้องไม่มีนี่ลุงก็อยู่ได้เลยเห็นไหมเออใช่ กำลังคิดอยู่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะลุงจะโหวตให้หมวกหาหมวกก่อนถ้าใครไม่มีหมวกหาหมวกแต่ลุงอ่ะลุงไม่หา แต่ทุกคนอ่ะต้องหาเพราะว่าทุกคนน่าจะมีปัญหากับการที่โดนโจมตีดุดังเซมบงซากุระแต่ลุงอ่ะโดนจนชินแล้วถ้าเกิดว่าลุงโดนโจมตีลุงก็เออกดล้มไปจบถ้าเกิดว่าเรากระหายชัยชนะ และอยากหาอะไรป้องกันอ่ะหาหมวก อันดับสองถ้าเกิดว่าเรามีเจนัส ให้หาจี้บัตเชอร์ปาร์ตี้เพชรเพราะว่า combo กับเจนัสได้น่าจะดีแต่มันจะติดตรงหามันจะติดปัญหาตรงที่เราไม่มีตังในการเชิญเพราะว่าเจนัส spawn เงินไม่ได้ อันเนี้ยปัญหาของจี้นี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากเอาไปเล่นกับเจนัสหรือว่าเราเล่นตัวอื่นเอาไว้แก้ทางเจนัสให้หาอันนี้เป็นอันที่สอง เพราะว่ามันดีจริงๆ เนาะสกายอ่ะหามาสักชิ้นเถอะไม่ว่าจะเป็นสกายอะไรก็ได้แต่ สูงสุดของสกายที่ลุงแนะนำก็คือสกายราชาผู้ถูกเนรเทศนะครับผมเพราะว่าความสามารถในการดักว้าวอ่ะมันค่อนข้างจำเป็นอยู่เนาะ ส่วนอันเนี้ยอันสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราเล่นเดทให้หาถ้าเกิดว่าไม่เล่นเดทไม่ต้องหาโอเค อ่าสรุปก็คือจี้สามัญนะครับผมก็จะมีหมวกกับอ่าสกายราชาผู้ถูกเนรเทศเนาะที่สามารถหาเล่นกับตัวอะไรก็ได้แต่สองอีกสองจี้เป็นจี้เฉพาะ เฮ้ยทำไมคลิปนี้ดูมีความรู้ พยายามขุดความรู้ขึ้นมาเลยนะครับผมให้กับพวกเราเนาะเพราะว่าไม่มีอะไรพูดเดี๋ยวคลิปมันสั้นนะครับผมส่วนน้องสองคนนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เจนัสโหดจริงๆให้หา costume ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเพชรถึง สามหมื่น สามหมื่น มันก็ไม่ปิดหรอกสองอันเนี้ยเออมันได้อันไหนสักอันหนึ่งอะถ้าเกิดว่าเรามีเพชรแค่ สามหมื่น แล้ว อยากได้ชุดก็ให้หาชุดก่อนส่วนน้องเจนัสอ่ะก็สามารถรวมได้เดี๋ยวค่อยไปรวมเหมือนกันกับลุงตอนนี้ลุงก็รวมน้องได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมเออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นที่ถูกปลุกเดี๋ยวก็จะกลายเป็น อีโว ถ้าเกิดว่าอัพที่ถูกปลุกอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะปิดฟรีได้หรือเปล่าแต่จะพยายามก็แล้วกันนะเพราะว่าไม่อยากเสียเพชรนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมผู้ลงทุนควรศึกษากองทุนควรปรึกษาการลงทุนการลงทุนเดี๋ยวไปนะครับอายองครับผมจุ๊บจุ๊บ